บวงสรวงกัน นะนำทัพนักแสดงมาเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดก็เป็นงานแถลงข่าวแล้วก็บวงสรวงค่ะ ซีรีส์สามเรื่องเลยค่ะ
อืม
เป็นซีรีส์สามเรื่องแรกในค่าย White Magic นะคะ ร่วมกับ ดอทเพลย์ ค่ะ Storage City Platform ค่ะ คุณแม็กค่ะ
อืม
แล้วก็คุณเบนซ์นะคะ น้องเบนซ์จะมาเป็นหุ้นส่วนด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้กำกับด้วยค่ะก็เรารวมตัวกันได้เพราะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยากทำละครค่ะ
ครับ
แล้วก็อยาก เหมือนแบบเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กว่า
อา
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบชอบละครชอบดูละครแล้วก็
อา
พอมีโอกาสเนี่ย คุณชัญญะแล้วก็คุณไอยุตตเสวีผลโยธินก็แนะนำชักชวนให้มาทำกัน พอได้มาทำลงตัวปั๊บก็นี่ค่ะ แนะนำให้ รู้จักกับน้องเบนค่ะคือเป็นศิลปินนักแสดงที่เรารู้จักนะจาก
อืม
จากบ้าน เอ เอฟ นะคะ ที่มีคุณภาพมากๆ มาช่วยในเรื่องของ production แล้วก็ทุกๆอย่างในนี้เลยค่ะ
ครับผม
ก็ White Magic นะคะทำไมถึงต้องเป็น White Magic White Magic ก็คือ เวทมนต์
อืม
ที่เหมือนแบบเป็นเวทมนต์เราจะร่ายมนต์ร่ายความสุขให้กับทุกคนกับ
อา
ทุกๆคนทุกทุกคนดูให้ให้คนดูมีความสุขกันนะคะ เป็นการร่ายมนต์ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องโลโก้นะคะ เดี๋ยวให้น้องเบนซ์เป็นคนตอบว่าทำไมต้องเป็นโลโก้แบบนี้
โอเคครับผม ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ในส่วนของ White Magic อะครับ มัน White ก็คือสีขาวใช่ไหมครับผม ความพิเศษของสีขาวอะครับ คือการที่เราได้เติมแต่งหรือว่าได้รังสรรค์อะไรไปก็ได้ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย ไอ้การที่เรารังสรรค์หรือเติมแต่งไปเนี่ยครับ มันคือเวทมนต์นะครับของสีขาวนี่แหละ เราจึงทำ เอ่อ เรื่อง เราจึงทำบริษัทนะครับที่ชื่อว่า White Magic นะครับ เพราะเราเนี่ยตั้งใจที่จะรังสรรค์แล้วก็ เอ่อ สร้างผลงานในรูปแบบต่างๆนะครับ ที่บอกเลยว่าจะเป็นรูปแบบใหม่ๆนะครับในวงการบันเทิงที่เราจะมาเอามา on air ในแอปพลิเคชัน ดอทเพลย์ อะครับผม อืม ทีนี้ก็จริงๆส่วนตัวของเบนซ์เนี่ยต้องขอบพระคุณนะครับผมทั้งน้องอ๋ายนะครับ แล้วก็ อ่า คุณวงเวียนด้วยนะครับ เพราะว่าตัว ตัวเบนซ์เองเนี่ยเป็นนักร้องเป็นศิลปินมาก็ เอ่อ จริงๆชอบเบื้องหลังตั้งแต่เด็กเลยอะครับ ตั้งแต่เล็กๆเราศึกษามาตลอดอยู่แล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้จับงานเบื้องหน้าเลยนะครับ แต่พอมาได้ร่วมมือทำกันแล้วเนี่ย จริงๆแอบรู้สึกนะส่วนตัวนะว่า เออ ที่แรกอะกังวลว่าแบบเอ๊ะเราจะทำได้ไหม เพราะเรามือใหม่ใช่ไหมครับ แต่หลังจากได้ลงมือทำไปแล้วรู้สึกว่าเออมันแทบจะไม่มีอะไรเลยที่เรา control ไม่ได้หรือว่าควบคุมไม่ได้ เรายัง go on ไปได้ต่ออย่างสบายๆเลยครับ ด้วยที่ว่าเราเนี่ยมีทีมงานครับผมคุณภาพเลยนะครับ อย่างพี่ป๊อปที่เป็นผู้กำกับภาพนะครับ ได้รางวัลนาฏราชนะครับ จากละครเรื่องเพลิงบุญนะครับผม แล้วก็พี่น้อยนะครับ และทีมงาน โอ้โห ทีมงานบอกเลยว่า professional รุ่นเดอะมากๆเลยครับผม เพราะว่า เอ่อคุณฝั่งคุณแม่นะครับผมก็จะรู้จักมี connection เยอะแยะเลยนะครับเราทำให้เราเนี่ยได้ทีมงานคุณภาพเนี่ยมาร่วมงานกันครับอืมทีนี้เบนซ์จะอธิบายในส่วนของ Storage City บ้างนะครับผมต้องสวัสดีคุณแม็กอีกทีหนึ่งครับผมเมื่อกี้ไม่ได้
สวัสดีคุณแม็กอีกทีนะคะ partner คนสำคัญของค่าย White Magic เลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้คุณแม็กอธิบายว่าแพลตฟอร์มนี้เกี่ยวข้องกับเราอย่างไร
ครับก็สำหรับ .play นะครับเป็น Entertainment Platform นะครับ เราเรียกกันว่า N-Tech น่าจะเป็น N-Tech ตัวแรกที่เรามุ่งมั่นจะทำเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของไทยนะครับก็คือมูลค่าการตลาด สามหมื่นสองพัน ล้านภายใน สอง ปี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าตลาด หรือว่าในเรื่องของ การเอ่อที่เราจะไปถึงยูนิคอร์นเนี่ยมันก็ เลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่เราต้องมีคอนเทนต์คุณภาพ
อืม
ก็เลยก็เลยได้ร่วมงานกับ White Magic เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเป็นบริษัทแบบเดียวกันที่สตาร์ทอัพคือบริษัทที่มันจะเติบโตเร็วแบบก้าวกระโดด คือมันไม่ใช่เติบโตแบบว่าปีหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเติบโตปีหนึ่งห้าร้อยหรือสามหรือพันเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งอันนี้คือเสน่ห์ของสตาร์ทอัพนะครับซึ่งเราก็มองว่า White Magic เนี่ยคือ content creator นะครับคุณภาพที่จะทำให้ .play สามารถไปอยู่เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของเมืองไทยในด้าน Entertainment Platform ได้
อืมครับ
และในเรื่องของ Pretty Idol นะคะ คุณแม็กเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยค่ะ ต้องไปคอยติดตามนะคะ ว่าคุณแม็กจะมี ความเกี่ยวข้องแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ให้เราในเรื่องของ Pretty Idol ยังไงค่ะ
อืมครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมเราอ่านอกจากนักแสดงที่เห็นหน้าสวยๆหล่อๆรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับเป็นนักแสดงที่เราคัดคุณภาพมาทางด้านการแสดงล้วนๆนะครับอันนี้คือขอเกริ่นไว้ก่อนเลยเพราะว่าเราตั้งใจมากที่จะทำเอ่อแพลตเอ่อ ผลงานใหม่ๆในรูปแบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา concern เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแสดงล้วนๆเลยนะครับก็จะได้น้องๆมานะครับที่สำคัญไปกว่านั้นครับเราได้พี่เพชรกรุณพลนะครับแล้วก็ได้พี่จิ๊บนะครับพสุนะครับผมที่มาร่วมงานด้วยนะครับผมก็ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับทั้งสองเรื่องนะครับยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามทั้งซีรีส์ทั้งสามเรื่องนะครับมี COMA Love Operation นะครับแล้วก็ Pretty Idol and Her Angel นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับค่าย ไวท์ เมจิค ของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับฝากติดตาม Storage City แล้วก็ ดอทเพลย์ ด้วยนะครับที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยไป on air กับทาง ดอทเพลย์ เลยนะครับทั้งปีนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เพชรกับ
สัมภาษณ์พี่เพชรก่อน